เมื่อมีชีวิตดังบททดสอบ เราต่างเรียนรู้ในเหตุผลที่เปี่ยมด้วยความหมาย เมื่อโลกใบนี้มีเพียงให้เราผ่านพ้นไป การมีชีวิตบนทางศรัทธา ต่างต้องค้นหาทำความเข้าใจ
เป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนปานีตหรืออะไร เป็นคนที่แบบไม่เรียบร้อยอ่ะเป็นคนแบบห้าวๆอ่ะ แล้วแบบต้องมาคลุมฮิญาบ มันต้องติดอย่างนี้มันต้องอย่างนั้น ทำยังไงทำไม่เป็นจากที่เขาเคยเห็นว่าเราแต่งตัวแบบแต่งตัวบ้าๆบอๆอะไรของเราแล้วเรามาแต่งตัวเงี้ยกลายเป็นว่าคนเขา ให้ความเกรงใจกับเราให้ให้เราให้เกียรติเรา ไปไหนก็ ไม่มีใครกล้ากล้าที่จะ มาลวนลามเราด้วยสายตามันทำให้เราดูสะอาด กว่าการที่เรามาแต่งตัวแบบ โป๊ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันดูไม่มีศักดิ์ศรีมันดูไม่มีเกียรติค่ะเป็นเครื่องป้องกันป้องกัน จากทุกๆสิ่งอะบนโลกเนี่ยปลอดภัยปลอดภัยที่มีอัลเลาะห์อยู่
ฉันนั้นไม่รู้เส้นทางที่เดินเป็นเช่นไร แต่ที่ฉันรู้คือการต่อสู้และมุ่งไป ฉันจะไม่ท้อเพราะมีอิสลามในหัวใจ เส้นทางสดใสนั้นคืออิสลามที่ยิ่งใหญ่โอ้
ตอนครั้งแรกที่เรากลับไปบ้านคือเรายัง ยังไม่ได้คุมคุมฮิญาบเพราะว่า เรากลัวแล้วพอครั้งที่สอง กลับไปครั้งนี้รู้สึกว่า ฉันต้องเปิดเผยแล้วฉันต้องให้ทุกคนรู้แล้วก็คลุมฮิญาบกลับไปบ้าน แม่ไม่เป็นไรหรอกแต่ส่วนใหญ่จะเป็นที่คนรอบๆตัวมากกว่าคนในครอบครัว ป้าเราเนี่ยเขาไปพูดกับแม่ว่า ลูกเธอ ไปพบจิตแพทย์ไหมตอนนั้นเราก็รู้สึกแบบเก็บกดแล้วเราอยากระบายแล้วจะระเบิดแล้วพูดกับป้าเลยว่า ทำไมต้องหาว่าหนูเป็นคนโรคจิตหรือคนบ้าทั้งที่หนูเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นพอพูดไปปุ๊บป้าก็รู้สึกผิด ที่แบบมาว่าเราอะป้าก็มาขอโทษ แล้วก็ป้าเป็นคนขับรถมาส่งเราที่กรุงเทพ อยากอยากจะฝากข้อคิดให้สำหรับคนที่คิดว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ อยากให้ทุกคนอะ แบบ กลับตัวกลับใจคือเรากลับตัวกลับใจได้ทุกวัน คือถ้าเราทำเพื่ออัลเลาะห์เราคิดจะทำเพื่ออัลเลาะห์เนี่ย คือเราทำได้ทุกเวลาอัลเลาะห์ให้โอกาสเราปรับกลับตัวได้ตลอดเวลา บางทีไปเจอ เพื่อนเป็นมุสลิมเงี้ยก็ มีคนที่หลงผิดบ้างไป ก็อยากอยากแบบว่า ให้เขาคิดได้ในตรงเนี้ย ว่าเขาโชคดีแล้วที่เขา ได้เป็นมุสลิม คือคุณอย่าไปมองคนที่ภายนอกการแต่งกายวัดวัดคุณค่าของคนไม่ได้วัดไม่ได้ว่าเป็นคนนี้เป็นคนดีคนนี้เป็นคนไม่ดี วัดไม่ได้ให้ดูกันที่ใจ
เมื่อมีชีวิตดังบททดสอบ เราต่างเรียนรู้ในเหตุผลที่เปี่ยมด้วยความหมาย เมื่อโลกใบนี้มีเพียงให้เราผ่านพ้นไป การมีชีวิตบนทางศรัทธา ต่างต้องค้นหาทำความเข้าใจ เมื่อโลกใบนี้เพียงบททดสอบ เรามีชีวิตเพียงบททดสอบ